ไหนอะ ติดเกาะกลับบ้านบ่ได้
อาปา
เอาท้ายตรงเอาท้ายจบ ไม่อยู่แล้ว แม่ กอซอกินหอดแม่กลับกลับบ้านบ่ได้ เมาเรือ เมาไหน ที่ห้องอะไรเนี่ย
เลข
เลขกลับบ้านเถอะกลับบ้านจังไหน
ฟังบางนี้นะชื่อเลขกับว่าถืออย่างนี้นะ
พี่ก็ผู้เรียกมันจะคือเลขได้
บ้าคนขายกันมาแล้ว คนขายกันติดอยู่นี่กัน
เดี๋ยวที่บำรุงเลยนั่นสวัสดีค่ะเอา เขาเขาจะเกลือ
เป็นไงบ้างครับ ไปดีครับ
เรื่องกัน สวยแล้วที่แม่เจอก็ดี ติดกระขาม
นั่งร้องไห้คนเดียว ฉันอยากถ่ายรูปกับตองคนนั้นจังเลย
มึงว่าเกาเป็นไก่กูว่าเกาเป็นปีกระดองกัน เกาเป็นปีกระดองกันมึง
กูก็ว่าก็เป็นปีกับน้องกัน
เอากดตือกองนะ
กูเอาคนไทยลืม
กดถ่ายรูปกับกดตือกองคนเดียวกัน
กูว่าดิ
เป็นพี่จมูก
ไม่กูเอาคนที่ซื้อทาง
เป็นคนไทย อยากกลับแล้ว
ทำไมไม่จดแทนกูเลยมึงไปจดแทนทำไม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ